คุณ เอกสารที่ต้องใช้นะครับ ก็มีบัตรประชาชนกับ
ถ่ายหรือยัง
ใบขับขี่นะครับ โอเคครับ
ทะเบียนก็คือตามที่เราจองไว้ใช่ไหมคะ
มีค่าใช้จ่ายจ่ายไปหกพันใช่ไหมครับ
หก
ตอน
พันห้าสิบบาท
พันกับอีกห้าสิบบาทค่ะ
โอเค
แล้ววันที่เรามาเราก็ต้อง
คืน
มาคืนสามพันแล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังไว้ให้
รับ รับมาจาก ครับ
โอเค
โอเคค่ะพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคเงินรับถูก
บัตรได้คืนเลย
ค่ะ
ครับ
ต้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณก็มีตรงนี้เป็นที่จอดรับฝากรถ
อ๋อครับ
สิบห้านาทีแรกออกฟรีช่วงแรก อย่าออกไปทางนู้นเลยช่วงนี้เลย
ช่องนี้ครับ อ๋อโอเคครับ ครับ
ออกทางนู้น
ออกทางนู้นเลยนะครับ โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัย
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Out Experience นะคะ วันนี้พวกเราจะมาเที่ยวที่ภูเก็ตนะคะทริปนี้มาเที่ยวกันสองคนค่ะ
ง่ายๆพังงา
เอ่อเรากำลังจะไปที่พังงานะคะ
หกสิบสี่
อีก หกสิบสี่ กิโล
กิโล
เป็นการเปิดคลิปที่เดินทางมาแล้วนะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะคะ
อ่า
ห้ามเอาลงนะ ห้ามตัดลงนะ ปิดก่อน เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลนะคะว่ามันมีสะพานที่เรียกว่าสะพานปรสิตหรือเปล่า
ถึงที่ เช็คอินของที่พักแล้วครับ ด้านซ้ายนั้นนะครับจะเป็นจุดขึ้นรถผู้ นักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะขึ้นไป ยังจุดชมวิวนะครับเพราะขนาดวันปกตินะครับ ลูกค้านักท่องเที่ยวก็ยังเยอะเลยนะ
เป็นส่วนตัวครับผมจะไม่ได้เกี่ยวกันครับ
อันนี้คือ front lobby นะครับ
อันนี้คุณลูกค้ามาทั้งหมดสองท่านใช่ไหมครับ
คาเฟ่ข้างข้างบนใช่ไหมครับคาเฟ่
ใช่ครับผมบนข้างบน
เราถึงที่พักแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางขึ้นไป
บนคาเฟ่ครับผม
บนคาเฟ่นะคะ แล้วก็ที่พักก็อยู่ด้านบนค่ะ
ครับผม ใช่ครับผมที่พัก
วันนี้เราก็จะมีพี่ที่เขาดูแลนะคะ ก็คือคุณนิดนะคะ ดูแลดีนะคะ
อันนี้จะมาดูแลเป็นการพิเศษครับผมจนกว่าจะทำการเช็คเอาท์ออกเลยนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวยังไงเราไปดูห้องพักแล้วก็ไปดูวิวคาเฟ่แต่เหมือนมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่เยอะนะคะเนื่องจากที่นี่เขาก็เหมือนเหมือนแบบขึ้นชื่อแล้วก็มีชื่อของที่นี่ค่ะ
ใช่ครับผมของเราจะเปิดให้ให้นักท่องเที่ยวทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าเข้าพักสามารถเข้ามาชมวิวได้นะครับผม
ไว้ยังไงเราดู ค่ะแต่ว่าก็แยกความเป็น
จะแยกโซนความเป็นส่วนตัวของลูกค้าเข้าพักกับลูกค้า walk in ปกติครับ
ค่ะค่ะ
จะมีบางส่วนที่ลูกค้าที่ไม่ได้เข้าพักไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ครับ
โอเค ไงไว้ไว้เราเจอกันด้านบนนะคะ
จะมีค่าบริการท่านละห้าสิบบาท แต่สามารถนำตั๋วขึ้นมาเป็นส่วนลดค่า
ครับ ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างบนคาเฟ่ของ ที่เสม็ดนางชีบูติกนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เหมือนแบบขึ้นมาจำนวนเยอะเลยนะคะ เอ่อสำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าลูกค้าทั่วไปที่ขึ้นมาโดยที่ไม่ได้นั่งพักนะคะ จะจะมีรถที่เป็นรถแถวอะค่ะเขาจะเก็บค่า นั่งคนละห้าสิบบาทเป็นค่าบริการที่เหมือนนั่งรถขึ้นมาค่ะ และก็ใช้ คูปองนั้นเป็นส่วนลดค่าอาหารเครื่องดื่มได้ แต่สำหรับ คนที่เข้าพักเงี้ยค่ะ ก็ จะมีรถของทางโรงแรมที่พาขึ้นมาอีกทีไม่มีค่าบริการนะคะ แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เหมือนเป็นที่นิยมนะคะสำหรับคาเฟ่ที่นี่ก็เหมือนดังอะค่ะ ก็ เป็นขึ้นชื่อของพังงาก็ว่าได้นะคะ มุมก็จะเป็นเห็นซีวิวร้อยแปดสิบองศา ดูมุมด้านนอกได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ไปดูไหม เค เจ หนึ่งหก นะคะ
กระโจมสิบหก
กระโจมสิบหกค่ะเชิญเลยค่ะ มาดูกันเลย
อันนี้ก็คือเป็นประตูทางเข้าหลักนะครับ ปุ๊บ
เราจะมาดูที่ห้องเราก่อนนะคะ
ห้องแล้วอีกฝั่งเนี้ย ฝั่ง
ฝั่งนี้นะคะจะเป็นโซนอีกโซน สระสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัว ก็ เราสามารถมา ว่ายน้ำนะคะ แช่น้ำได้นะคะ เป็นสระเล็กๆนะคะ
วิวก็จะเป็นวิวของ
วิวซีวิวแบบนี้เลย
เสม็ดนางชีนะครับ ก็จะเป็นวิวประมาณนี้
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องพักกันด้านบนนะคะ อ่าที่พักของ เค เจ หนึ่งหก จะเป็นที่พักสองชั้นนะคะ ด้านล่างจะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัว ส่วนด้านบนจะเป็นห้องพัก
สระเพียวๆเลยตัวนี้มอมีอย่างเลย
เปิดมาแล้วค่ะ มาเลย และที่พักของเรานะคะ ก็จะมี ห้องนอนสองสองสองเตียงนอนนะคะ ก็คือ คนหนึ่งนอนนี่คนหนึ่งนอนนี่อ้าวไม่ใช่
เจ้านอนเตียงหันข่อยนอนเตียงนี่
ต้องบอกว่าเหมือนที่พักตรงเนี้ยค่ะ เหมาะสำหรับ เขาเรียกว่า สามารถรับรองแขกได้สี่ท่าน แต่ว่าเราจองห้องไทยใหญ่นะคะ ก็พักสองคน ซึ่งเป็นทริปฮันนีมูนที่นอนคนละเตียงก็ได้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นวิว อ่างจากุซซี่นะคะ
กระจกจะใสมากเลยนะครับ
แช่ได้ มันไม่มีกระจก
เอาบ่
มันจะเป็นซีวิวอย่างนี้ ก็ตอนเช้านะคะพระอาทิตย์ก็จะขึ้นตรงโน้นวิวก็จะสวย ค่ะ ตามมาดู ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นโซนสระ คุณเปิดแอร์ยัง
เปิดแล้ว
จริงเหรอ
เนี่ยกำลังจะติดแล้วมั้งนะ
แล้วก็ นี่ก็จะเป็นมินิบาร์นะคะ ทานได้หมดเลย
ยกเว้นตู้เย็นนะครับ
ทานบ่ได้เด้อส่วนนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ
กินบ่ได้ย้อน ตู้เย็นนี่กินบ่ได้เด้อ
ห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำนี่ยืนไปก็จะ
เห็นวิวประมาณนี้
เห็นวิวข้างนอกนะครับ อาบน้ำไม่ปิดหน้าต่างก็จะเห็นวิวข้างนอกเหมือนกันนะครับ แต่นั่งส้วมไม่เห็นครับส้วมนี่จะหันหน้าไป ข้างในครับ ประมาณนี้นะครับ ห้องกระโจม มันจะมีขนำกับกระโจม
ค่ะ ก็แค่นี้นะคะ ไว้ยังไงเราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ แล้วแต่พรุ่งนี้นะคะ เราจะมีนั่งเรือไปเที่ยวที่เกาะ อะไรสักเกาะ <laughs> เดี๋ยวเรามารีวิวให้ฟังอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย กระโจมวิลล่า เค หนึ่งหก นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวสระส่วนตัว แล้วก็นี่ค่ะ
วิวของเสม็ดนางชีนะครับ
เป็นวิวของเสม็ดนางชีนะคะ ก็ว่ายน้ำเล่นได้สบาย เย็นสบายดีค่ะ
You are the sunshine. You are the ocean to me.
เฮ้ย
อ่ะ
You are the sunshine.
เบาๆหน่อย
You are the ocean.
เห็นห้องเราที่เราพักนะคะ เค หนึ่งหก ก็จะเป็นห้องนู้น อ่า
กระโจม
อันไม่ใช่กระโจม
เออ กระโจมดิ เคกระกระโจม
อ๋อ กระโจม โอเค โทษทีค่ะ กระโจมหนึ่งหกของเรานะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นหนึ่งเจ็ด ส่วนอันนี้จะเป็นห้องขนำนะคะ สี่ห้องข้างล่างลงมา
วิวขนำก็จะมีสระว่ายน้ำเป็น ของ ตัวใหญ่นะเนี่ยไงสระว่ายน้ำ
อืม อ๋อมีมีสระรวมค่ะ ใช่ สระใหญ่รวมกัน
สี่ แล้วก็หน้าขนำก็น่าพักนะครับ มีห้องสระว่ายน้ำใหญ่เลยเลยครับ วิ่งน่าถ่ายรูปตรงมุมนั้นน่าจะดีครับ วิวน่าจะสวย เออ ตรงนี้ไม่ไม่รก
You are the ocean to me. You are the sunshine.
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงห้องอาหารแล้วนะคะ ของเสม็ดนางชีบูติกนะคะ บรรยากาศโดยรอบก็ เป็นเหมือนโซน outdoor แล้วก็โซนด้านในจะเป็นห้องแถวนะคะ แล้วก็ของเราจะเลือกเป็นโซน outdoor นั่งชมวิวนะคะด้านนอก แล้วก็ก็ต้องขอบคุณทางโรงแรมนะคะ ที่จัดเหมือนจะเป็น special พิเศษให้เรา เพราะว่าเรามาเที่ยวมันจะเป็นครบรอบอ่าแต่งงานนะคะ anniversary นะคะก็ขอบคุณนะคะ นี่ก็จะเป็นวิวของทางโรงแรมค่ะ
โซน
ที่ anniversary นะครับ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อขอบคุณ
ผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้ยสวยมากเลย
สารวันครบรอบนะครับผมขอให้มีความสุขนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้ทางโรงแรมนะครับ จัดให้เป็น Anniversary
ต้องขอบคุณทางโรงแรมด้วยนะคะ เค้กสวยๆค่ะครบรอบค่ะ
อืม น้องอะไรนะตะกี้จำชื่อน้องยังไม่ได้
ชื่อคุณนิดค่ะ
คุณนิดนะครับ
บริการดีมากเลยค่ะ take care ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ตอนขึ้นมาจนถึงตอนนี้เลย เริ่มทานแล้วนะคะ อาหารของเราได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราสั่งไปสี่อย่าง อาหารทุกอย่างอร่อยหมดเลยค่ะ คือเรากินไปแล้วด้วย อันนี้จะเป็นหมี่หุ้มแกงปูนะคะ กินกับหมี่อร่อยมากทุกคน
กินกับข้าวก็อร่อย
กินกับข้าวก็อร่อย อร่อยอะ อาหารอร่อยทุกอย่างเลยอะ คือดี
อาหารดีวิวดี
อาหารดีวิวดี อาหารอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ที่ที่สั่งนะคะ แต่ก็ไม่รู้เมนูอื่น แต่ว่าที่แน่ๆก็คืออาหารทุกอย่างอร่อยหมดเลย
อันนี้อะไรนะ กุ้ง
กุ้งมะขาม
กุ้ง กุ้งซอสมะขาม
อืม
อันนี้ก็มี
หมี่หุ้มแกงปูค่ะ
ครับ อันนี้ก็
ปลาหมึกชุบแป้งทอดไข่เค็มอะไรสักอย่าง
เออ ใช่ อันนี้
เมี่ยงปลากระพง
เมี่ยปลากระพง
อร่อยอะค่ะ
อร่อย อร่อยทุกอย่าง
ก็แปลว่าอาหารก็คือ
อันนี้ถ้าใครมาตามรีวิวนะครับ ก็สั่งตามนี้อร่อยทุกอย่างชัวร์ ที่ผมสั่งมาสี่อย่างก็อร่อยทั้งสี่อย่าง ผ่านครับผม
อาหารอร่อยค่ะ อาหารอร่อยจริงๆ พักที่นี่ทานอาหารที่นี่ไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้วค่ะ ก็คือได้หมดเลย จบที่เดียว
ครับ
ทั้งพักทั้งกินนะคะ รอบหน้าจะมาใหม่ค่ะ ก็คือไม่มาครั้งนี้ครั้งเดียวแน่นอน รอบหน้าเดี๋ยวมามาอีก โอเคค่ะ งั้นทานอาหารกันเลยนะคะ